แม่หมูพิมพกาทุ่ม 100 ล้านยกเป็นค่าสินสอด อาณาจักร นาย ณภัทรเผยสถานะนางเอกสาวชัดเจน ไม่ต้องรอลุ้นอีกต่อไป สำหรับนาย ณภัทร เสียงสมบุญ นอกจากจะเป็นนักแสดงที่มากความสามารถแล้ว นาย ณภัทรยังมีธุรกิจที่กวาดรายได้เข้ากระเป๋าแบบรัวๆอีกด้วย ล่าสุดมีการเผยข้อมูลว่า นาย ณภัทรมีชื่อปรากฏ นั่งเป็นกรรมการบริษัทหนึ่งแห่ง คือบริษัท Born to be Nine จำกัด จดทะเบียนเมื่อวันที่ 22 กรกฎาคม 53 ดำเนินธุรกิจด้านความบันเทิง ทุนจดทะเบียน 300,000 บาท ผลประกอบการของบริษัทปีล่าสุดในปี 2564 รายได้ 14 ล้านบาท กำไร 5 ล้านบาท และนาย ณภัทรให้สัมภาษณ์ขึ้นแท่นพระเอก 100 ล้านแล้วโดยนายได้บอกว่าดีใจครับ มันเหมือนเวลาคนคนหนึ่งตั้งใจทุ่มเทให้เวลากับมันมากๆ ตั้งจุดประสงค์เอาไว้ พอทำออกมาแล้วทุกคนให้เสียงตอบรับดี รายได้ที่ออกมา มันก็โชว์ว่าคนมีความสุขแค่ไหนในโรงภาพยนตร์กับหนังของเราต้องขอบคุณทุกคนมากๆที่ให้การสนับสนุนในเรื่องนี้ ถ้ามีโอกาสได้เล่นหนังอีก ผมก็ยินดี แต่ละงานก็มีเสน่ห์ที่แตกต่างกัน ผมชอบมากเลย และหวานก่อนใครก่อนวันวาเลนไทน์ไปเลย สำหรับคู่ของนางเอกสาวใบเฟิร์นพิมชนก กับพระเอกสุดหล่อนาย ณภัทร หลังที่ทั้งสองคนข้าม friend zone สิ้นสุดทางเพื่อน ข้ามมาเป็นคนรู้ใจของกันและกัน หลายคนเชียร์และดีใจมากๆ ที่ใบเฟิร์นและนายรักกันจริงนอกจอ จากนั้นก็มีภาพน่ารักน่ารักจากทริปอังกฤษมาให้เห็น นายและใบเฟิร์นยืนเคียงข้างกันท่ามกลางอากาศที่หนาวเย็น เป็นภาพที่โรแมนติกมากๆและล่าสุดบอกเลยว่าโรแมนติกยิ่งกว่าก่อนถึงวันวาเลนไทน์ ใบเฟิร์นได้ลงภาพหวานคู่กับนาย ณภัทรที่ต่างคนต่างมีดอกไม้ช่อสวย พร้อมการ์ดสุดน่ารักมามอบให้กันและกัน และได้เขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า My Valentine โดยใบเฟิร์นได้มอบดอกเดซี่ให้กับนาย ส่วนนายนั้นหอบกุหลาบช่อโตมาให้ใบเฟิร์น พร้อมกับการ์ดที่สื่อความหมายดีๆที่รู้กันแค่สองคน